ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณเอ่อมากๆนะครับสำหรับ
ค่ะ
WealthMagik แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เอ่อไปต่อกันที่กองทุนถัดไปนะครับ KT EUROTECH นะ KT EUROTECH ผมบอกว่า เอ่อเมื่อสักครู่ถ้าใช้ในบอลคือการตกปลาก้นบ่อคนช็อปของถูกนะฮะซื้อสวนข่าวร้าย แต่ว่า Eurotech เนี่ยเป็นตัวเลือกสำหรับโมเมนตัมนะกำลังเป็นขาขึ้นชัดเจนเพิ่งผ่านการปรับฐานมานะแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาอย่างค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็แข็งแกร่งด้วย และเป็นถ้าเปรียบกับดาราก็หน้ายังไม่ช้ำนะครับเพิ่งจะเฉิดฉายขึ้นมาบนเวทีได้สักปีหนึ่งเท่านั้นเองสำหรับ tech ยุโรปนะตอนนี้เราก็เรียกว่าเป็นผู้นำในเรื่องของเทคโนโลยีในในยุโรปนะครับ เพราะว่าหุ้นยุโรปที่เป็น tech เนี่ยนะก็เอ่อมีณตอนนี้ก็คือมีกองนี้เนี่ยครับ นะครับเราใช้บริการหรือว่าเราใช้ Master Fund ของใครก็คือ เจ พี Morgan Europe Dynamic Technologies Fund นะครับซึ่งกองทุนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูในรายละเอียดนะเรียกว่ามีความโดดเด่นในเรื่องผลดำเนินงานนะไม่ได้เป็นแค่ เอ่อ quartile แรกหรือเปอร์เซ็นต์ไทแรก สิบเปอร์เซ็นต์แรกของเอ่อ ranking หรือการจัดอันดับกองทุนเท่านั้นนะครับ แต่ว่า คือเบอร์หนึ่ง นะในแง่ของหุ้นยุโรปไม่ว่าจะเป็น category ไหนในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าผลดำเนินงานในอดีตไม่ได้บอกถึงอนาคต แต่เราบอกถึงว่าคุณภาพของการบริหารกองนี้เนี่ยไม่ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็เราเอ่อเลือกทีมบริหารที่มี ความสม่ำเสมอนะแล้วก็มีฝีมือดีทีเดียวจาก เจ พี Morgan นะครับหน้าต่อไปเลยครับทำไมถึงเป็น tech ยุโรปนะถ้าพูดถึง tech ตอนนี้นะ tech ช่วงที่ผ่านมาคนไทยคุ้นเคยกับหุ้น tech ไทยแทบจะเรียกว่าผู้ลงทุนเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเราเอาว่าง่ายๆนะที่ผมเคยเจอมาเนี่ยนะเกิดมีหุ้น tech ทั้งนั้น ส่วนใหญ่ tech สหรัฐเป็นตัวโมเมนตัมเป็นตัว winner tech จีนสำหรับคนที่อยากที่จะตกปลาก้นบ่อหรือว่าตอนนี้อยากหาของถูกถูกไหมครับนะมีความน่าสนใจทั้งคู่ แต่ tech ยุโรปเหมือนอยู่ตรงกลาง นะมันเป็นลักษณะของโมเมนตัมนะมีการเป็นขาขึ้นคล้ายๆกับสหรัฐ แต่ระดับราคาของอะไรที่คล้ายๆกับสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะถูกกว่า ในขณะที่ tech สหรัฐ tech จีนเนี่ยเป็นลักษณะของ บี ทู ซี Business to Consumer นะลูกค้าเป็นผู้บริโภคโดยตรง คุณจะเห็นเป็น household brand เป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จัก แต่ tech ยุโรปลองนึกดูดิครับลองนึกลองให้นึกห้าบริษัทนะตอนนี้ท่านอาจจะนึกได้ไม่ครบ เพราะว่าเขามีจุดเด่นของยุโรปเนี่ยมีจุดเด่นคือ บี ทู บี ครับ ธุรกิจแบบ business to business ลูกค้าของเขาคือธุรกิจอาจจะเป็นส่วนของ supply chain นะเอ่อให้เอ่อชิ้นส่วนบางอย่างเทคโนโลยีบางอย่างใน อี วี นะที่กำลังเป็นที่กำลังเป็นแนวโน้มอยู่ตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหรือว่า climate change นะต้องไปอยู่ในโครงการอะไร climate change เนี่ยมีอะไรอยู่องค์ประกอบภายในชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้จากบริษัทยุโรปเต็มไปหมดเลย ยุโรปเป็นเต้ยด้าน บี ทู บี นะชื่อจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากแต่เป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกทั้งสิ้น นะ บี ทู บี เนี่ยไม่ได้ตกเป็นเป้าของเอ่อ regulator หรือผู้ควบคุมกฎระเบียบด้วย เพราะ ถ้าคุณเป็น บี ทู ซี ธุรกิจคุณไปสู่ผู้บริโภค เก็บข้อมูลอย่างไร ถูกต้องหรือเปล่า เราเห็นประเด็นใน tech สหรัฐถูกไหมครับ การเก็บข้อมูลไม่ถูกต้องต้องมีการควบคุม หรือคุณกิน margin เยอะเกินไปหรือเปล่า gross profit margin สูงๆเนี่ยคุณอาจจะโดนเพ่งเล็งนะเอ๊ะคุณชาร์จกำไรผู้บริโภคมากไปหรือเปล่า หรือว่าคุณ นะกิน market share คุณจะโดนคุณจะโดนอะไรครับ anti trust นะเรื่องของกฎหมายควบคุมการเอ่อผูกขาดนะแต่ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจกับเอ่อตัวของธุรกิจด้วยกันเป็น บี ทู บี อย่างในยุโรปอย่างเนี้ยคุณไม่ค่อยตกเป็นเป้าของนักการเมืองหรือว่า regulator เพราะว่าคุณจะกินมีบางบริษัทที่กิน gross profit margin กำไรขั้นต้นสูงมหาศาลเลย บางบริษัทที่เป็นคล้ายๆกึ่งจะผูกขาดเลยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นมากนะเรียกว่าแทบจะมีรายเดียวในโลกอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยโดนอะไรนะแล้วเขาก็สามารถ enjoy แบบนี้ได้ นี่คือจุดเด่นนะครับเอ่อ บี ทู บี มีมากมายอยู่ในยุโรปต่อเลยครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ดูฝั่งขวามือก็ได้ บริษัทที่มีลักษณะคล้ายกันเนี่ยในยุโรปราคายังถูกกว่าสหรัฐเยอะ อันนี้มองในแง่ของ พี อี นะก็ไปดูกันนะครับ ในส่วนของ ไอ ที Service เมื่อเห็นเอ่อส่วนของ Communication Platform นะหรือว่าส่วนของ Semiconductor นะครับบริษัทคล้ายๆกันอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองด้วยซ้ำแต่ว่าราคาเนี่ยระดับราคาในแง่ พี อี ต่างกันมหาศาลนะครับ นี่คือตัวเลือกในยุโรป tech ยุโรปราคาจับต้องได้มากกว่าสหรัฐอันนี้ชัดเจน ต่อเลยครับ นะอันนี้ก็คือธีมลงทุนสำหรับปีนี้นะครับ ก็จะเป็น Digital Economy Digital Infrastructure Sustainable นะ Digital Enablers โดยเฉพาะคำว่า Enablers เนี่ย Enable Enablers มาจาก Enable คือทำให้มันเกิดขึ้นนะมีส่วนทำให้มันเกิดขึ้นเติม อี อาร์ ไปคือผู้ที่ทำให้มันเกิดขึ้นคุณอาจจะไปสนใจแบรนด์รถยนต์ อี วี นะแต่ว่าผู้ที่ทำให้มันเกิดขึ้นคืออะไร ในนั้นมีชิปเซมิคอนดักเตอร์มหาศาลจำนวนมากอยู่ในยุโรป หรือว่าชิ้นส่วนอื่นๆ เทคโนโลยีอื่นๆ เกี่ยวกับแบตเตอรี่จำนวนมากอยู่ในยุโรปนะเป็นเจ้าเทคโนโลยีจะมาอยู่ในชิ้นส่วนนะครับ อาจจะเป็นเอ่อไม่ได้ออกมาเป็นแบรนด์ที่เห็นอยู่ข้างนอกตัวรถอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ธีมอื่นๆด้วยนะโดยเฉพาะการกระตุ้นในยุโรปตอนนี้มีอยู่สองอย่าง climate change นะเพิ่งจะมี คอป ยี่สิบหก ไปใช่ไหมครับ climate change ป้องกันเอ่อลดภาวะโลกร้อน อันนี้เป็นตัวหลักต้องลงทุนนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยด้วยเฉยๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ digitalization นะมันถูกเร่งด้วยโควิดนะ disruptive innovation อะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยพุ่งสู่ tech ทั้งนั้นนะแล้วก็ tech ยุโรปก็เป็นเต้ย แล้วก็ส่งออกเทคโนโลยีไปทั่วโลกด้วยนอกจากใช้ในยุโรปนะครับ ต่อไปเป็น Top สิบ Holdings นะ Top สิบ Holding เราก็จะเห็นว่าถ้าใครสนใจกองนี้ลองดูก่อนนะลองไป shortlist ในแอปพลิเคชันบางอย่างก็ได้ตอนนี้มีเยอะแยะนะครับอ่าก็ลองดูติดตามดูนะ ตอนนี้เรียกว่า โอ้โห เป็นที่ฮือฮาอย่างมากนะ ในกลุ่มหุ้นของ tech ยุโรปเนี่ย เทียบกับเอ่อยุโรปโดยภาพรวมเนี่ย tech ยุโรปตอนนี้กำลังมาแรง นะแล้วท่านเห็นเห็นประเด็นไหมครับ ในเรื่องของอเมริกากับยุโรปใครขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่ากัน ณตอนนี้เราและตลาดก็เชื่อว่าสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่า การขึ้นดอกเบี้ยช้ากว่าของยุโรป อี ซี บี ยุโรปจะขึ้นดอกเบี้ยช้ากว่าเนี่ยสภาพคล่องน่าจะเหนือกว่าสหรัฐสภาพคล่องเป็นปัจจัยดันราคาหุ้นโดยเฉพาะหุ้นเติบโตสูงเหล่านี้เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบในแง่ของมหภาคแล้วเรื่องสภาพคล่องเนี่ยเราเชื่อว่า tech ยุโรปก็น่าจะเหนือกว่า tech สหรัฐและอาจจะเป็นดาวที่เฉิดฉายในปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นได้อย่างที่ผมบอกว่าเป็นดาราก็น่ายังไม่ช้ำนะครับสำหรับ tech ยุโรป performance ในหน้าถัดไปนะครับใกล้จบละ นะนี้ก็เป็นกองทุนระดับคุณภาพของ เจ พี Morgan อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ranking นี่ก็เรียกว่าเลิศหรูอลังการนะและในหน้าถัดไปครับ ในส่วนของกองทุนของเรานะก็คือลงทุนในกองทุนนี้กองทุนหลักสกุลยูโรนะป้องกันความเสี่ยงดุลพินิจแล้วก็ปัจจุบันก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะเพราะฉะนั้น source of fund ของเราในแง่ของค่าเงินนะก็ได้เปรียบเพราะว่าคือเงินยูโรนั่นเองนะเพราะว่าป้องกันความเสี่ยงกับเต็มนะก็เงินยูโรก็ยังขึ้นดอกเบี้ยได้ช้านะก็เหมาะที่จะเป็นแหล่งเงินนะครับ โอเคอันนี้คือสองกองทุนของเรานะครับ เค ที China Bond นะในเรื่องของตราสารหนี้ยังลงทุนได้นะแล้วก็ราคาถูกยิวคือคือยิวสูงนะครับ เค ที China Bond น่าลงทุนในเอ่อท่ามกลางภาวะเอ่อหลังวิกฤตนะแต่ราคายังเป็นวิกฤตอยู่เลยก็เป็นช่องว่างแล้วก็ เค ที EUROTECH นะได้เป็นดาราหน้าก็ยังไม่ช้ำนะครับ